ได้ความรู้ไปแล้วทำอย่างไรจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มงานสารสนเทศ และการเปลี่ยนแปลงร่วมกันในสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะฮาร์วาร์ดบอกว่าขั้นที่1นั้นเนี่ยนะคะเราเองคงต้องใช้ความรู้หลาย ๆ อย่างไปจูงใจทีมงานให้เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยนะคะมันจะต้องเกิดขึ้นนะคะก็คือว่าเราจะ change by myself หรือ force to change หรือว่าถูกบีบให้เปลี่ยนนะคะ ในขั้นที่2คือวางตำแหน่งนะคะแล้วก็กำหนดกรอบเบื้องต้นในการที่จะเปลี่ยนว่าเราจะปรับอะไรเปลี่ยนอะไรบ้างจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของทีมงานเราเลยมีเรื่อง team building มาให้นะคะและส่งเสริมพฤติกรรมนะคะที่พึงประสงค์ที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปถูกทิศถูกทางแล้วนะคะช่วง 1 2 3 เขาเรียกว่าเป็นช่วงจูงใจนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่า reconstruction หรือว่าพลิกฟื้นนะคะทำให้สถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่เราเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันฟื้นขึ้นมานะคะแล้วก็ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้นะคะ แต่ในเรื่องที่หัวหน้าจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยนะคะมันมีหลายเรื่องก็คือมีอุปสรรคอยู่แต่อยากให้หัวหน้าใช้ความรู้ไปแก้ไขอุปสรรคนะคะเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ไม่สามารถสร้างจิตสำนึกของพวกน้องๆให้เห็นว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงกรมสั่งมาเงี้ยหัวหน้าจะเอาไงแค่ที่กรมทำอยู่สั่งมาก็ทำไม่ไหวแล้ว องค์กรเราจะไปไม่ได้นะคะเพราะนั้นต้องไปสร้างจิตสำนึกว่าเราต้องเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนประการที่2ต้องสร้างทีมผู้นำในการเปลี่ยนแปลงที่มีอำนาจมากพอหัวหน้าคงต้องไปหาน้องที่มี power นะคะที่จะทำเรื่องการเปลี่ยนแปลงถ้าทีมของเราไม่ไหวทีมอำเภอมีไหมมาสร้างเป็นทีมจังหวัดอย่าตายแค่ตรงว่าไอ้ลูกน้องสองคนไม่เอาอ่าวหัวหน้าก็ต้องคิดกลยุทธ์ใหม่ในการไปดึงทีมงานมาทีมบางส่วนไม่มีภายในไม่มีเลยให้ตายหาจนทั่วแล้ว หัวหน้าก็อาจจะต้อง contact กับทีมภายนอกทีมมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆมานะคะ ในส่วนที่3คือแต่ถ้าจะเปลี่ยนแปลงต้องมีเป้าหมายมีวิสัยทัศน์แล้วก็สื่อสารให้คนอื่นเนี่ยได้ทราบนะคะแล้วก็ต้องดูนะคะว่าเรื่องของคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ต้องไปกำจัดเขานะคะให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะแล้วก็ในบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เป็นการ วางแผนอย่างเป็นระบบนะคะเพราะนั้นเนี่ยการวางแผนที่เป็นระบบจะช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วแล้วในหลายเรื่องที่พวกเราคิดขึ้นเนี่ยเป็นแค่ new idea ค่ะบอกว่านี่เรื่องใหม่เกิดขึ้นแล้วเหมือน IPA นะคะแต่ความยั่งยืนไม่มีเพราะนั้นสิ่งใหม่เนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่ปลูกฝังให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรนะคะ แต่อันนั้นผอ.โจ้ใช้เกือบหมดไงแล้วพี่มาใช้ต่อ <laughs> นะคะค่ะพฤติกรรม6แบบนะที่อยากให้หัวหน้าลองไปวิเคราะห์ดูเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานด้วยกันนะคะว่า บางคนเนี่ยมักจะมีคำว่าไม่นะคะบางคนติดเรื่องวิธีการมองไม่เห็นเป้าหมายบางทีเนี่ยเราหาอะไรใหม่ๆมาทำมากไปอ่ะความยั่งยืนมันไม่เกิดนะคะแล้วก็บางทีในที่ประชุมเหมือนพวกเราสะท้อนอ่ะไม่เกิดการแลกเปลี่ยนแต่การแลกเปลี่ยนมันไปเกิดที่หลังจากเลิกประชุมแล้วจุกจิกจุกจิกกันนะคะต้องพยายามทำให้บรรยากาศของที่ประชุมเป็นการเสวนานะคะแล้วก็บางทีเนี่ยคิดแต่ไม่ทำคิดแต่ไม่ทำจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ นะคะมีความคิดของพวกเราหลายคนบอกเดี๋ยวก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมท่านต้องสามารถท้าทายในเรื่องเหล่านี้ได้นะคะอยากจะบอกพวกเราว่ามันมีหลายเรื่องนะคะเรื่องแรกคือว่าหัวหน้าอย่ายอมแพ้ค่ะถ้าหากว่าจะต้องปรับอะไรในกลุ่มงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็แม้มันจะยากบ้างแต่ให้หาหนทางที่มันจะเป็นไปได้ให้ได้เชื่อว่าทุกอย่างมีหนทางนะคะแล้วก็ในหลายๆเรื่องนั้นเนี่ยอย่าเอาปัญหามาเป็นข้อจำกัดของเราแต่ว่าลองใช้ความฝันหรือจุดมุ่งหมายเราเติมอะไรให้ไปเยอะมากนะคะในการที่จะฟันฝ่าไปข้างหน้าต่อเนาะเขาบอกเรื่องเศร้าที่สุดในชีวิตนี้ไม่ใช่เราไปไม่ถึงนะแต่เพราะว่าเราอยู่โดยไม่มีความฝันต่างหากและนี่คือตัวสำคัญนะคะ ไม่สำคัญนะว่าจะไปช้าหรือเร็วแต่ละที่ไม่เหมือนกันหนูทำไม่ได้หรอกแบบหัวหน้ายุทธภูมิอะนะมือระดับพระกาฬแต่ว่าเราไปไม่ถึงการไม่ถึงณจุดเดียวกันก็จริงแต่ว่าเรื่องช้าไม่มีปัญหาแต่เราไม่หยุดต่างหากตรงนี้สำคัญกว่านะคะขงจื้อบอกไว้อันนี้ขงจื้อไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะแต่ดารานะคะที่เล่นเป็นขงจื้อ ค่ะนะคะ ท่านเข้ามาวันแรกวันที่สองหน้าตาท่านประมาณนั้นเนาะ หน้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อบรมอะไรมา5 วันมาบางคนก็มาดึกมาสายนะคะ หน้าตาวันที่3ท่านเริ่มดูดีขึ้นนิดนึงเนาะพอท่านฟังนู่นนี่นั่นไปวันที่4ท่านเริ่มแบบหูตาลุกนะ เริ่มเขาเรียกว่ามีประกายตานะคะบลิงบลิงขึ้นมาเนาะ พอวันที่5 นะคะเมื่อวานนี้เริ่มจะทำไมคะ <coughs> ได้แล้วนะเห็นสัญญาอะไรเยอะนะกับรองบันทึกไว้หมดแล้วนะบันทึกเป็นไฟล์วิดีโอด้วยพวกที่ไปสัญญาทั้งหลายแหล่นะคะเดี๋ยวเตรียมจะส่ง MOU ไปให้นะ วันนี้คิดว่าท่านเป็นเจมส์จิแล้วนะคะท่านเป็นคุณชายไปแล้วนะท่านน่าจะได้นะท่านน่าจะ smart ขึ้นนะ ท่านน่าจะ look smart แล้วดู smooth นี่เป็นหลักสูตรของเรานะคะความหวังปลายทางคือกลุ่มงานทั้ง3กลุ่มของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนั้นบูรณาการและประสานการทำงานเป็นหนึ่งเดียว เป็นหนึ่งเดียวนะนั่นคือกรมหวังเห็นนะคะสามารถใช้สารสนเทศไป support ตรงอื่นได้สามารถใช้งบยุทธศาสตร์มา support สารสนเทศและ กลุ่มส่งเสริมได้ทำงบยุทธศาสตร์ก็มีงบสารสนเทศเสียบไว้ให้ด้วยเป็นต้นเราหวังเห็นอย่างนั้นนะคะเพื่อการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนนะคะ ค่ะอันนี้เป็น Facebook ของรุ่นใช่ไหมคะ นะคะก็จะบรรจุภาพวิดีโอนะคะระหว่างช่วงวันที่เราอยู่นะคะก็ท่านสามารถใช้บริการได้และอันนี้ท้ายที่สุดนะคะผอ.กุ้งครับอยู่ไหนครับ